ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการแอดมินบ้านเนินหอมพาเที่ยวพาเล่า เสียงจริง เรื่องจริง วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปสู่เรื่องราวอันทรงคุณค่า และเปี่ยมด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของยอดเกจิแห่งเมืองปราจีน ผู้ที่ลูกศิษย์และชาวบ้านต่างเล่าขานถึงอภินิหารไม่รู้จบ หลวงปู่เคน สุขวัฒโน แห่งวัดถ้ำเขาอีโต้ จังหวัดปราจีนบุรี ก่อนจะพูดถึงหลวงปู่เคน เราต้องย้อนกลับไปยังวิถีชีวิตของผู้คนในอดีต ในยุคที่ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติยังคงเต็มเปี่ยม ไซหรือเครื่องจักสานสำหรับดักจับสัตว์น้ำเป็นสิ่งสำคัญที่มีอยู่แทบทุกบ้าน ชาวบ้านจะนำไซไปดักไว้ตามคลอง ตามลำธารน้ำไหลผ่านไร่นา และเมื่อถึงฤดูน้ำหลาก ปู ปลาจะติดไซจนเต็ม บางครั้งยกไม่ขึ้น เพราะหนักจนแทบหักแขน ปลาที่ได้มานั้นไม่ได้มีเพียงพอกินในครัวเรือนเท่านั้น แต่ยังแบ่งปันเพื่อนบ้านโดยไม่ต้องซื้อขาย ส่วนที่เหลือก็นำไปถนอมอาหาร เช่น ปลาร้า ปลาเค็ม ปลาย่าง เพื่อเก็บไว้กินในยามแล้ง ความอุดมสมบูรณ์เช่นนี้ทำให้พระเกจิโบราณมองเห็นความหมายแฝงของไซ จึงนำมาทำเป็นเครื่องราง เรียกว่าไซดักทรัพย์ เชื่อกันว่าไซนี้จะช่วยดักเงินทอง ดักโชคลาภเหมือนที่เคยดักปลาให้ชาวบ้านอิ่มท้อง และในบรรดาพระเกจิทั้งหลาย ไม่มีใครสร้างไซดักทรัพย์ได้ขลัง และทรงอานุภาพเท่า หลวงปู่เคนแห่งวัดถ้ำเขาอีโต้ หลวงปู่เคนสุขวัฒโน เกิดเมื่อพ.ศ. 2402 ที่ตำบลโคกกรวด อำเภอ ปากพลี จังหวัดนครนายก ในสมัยนั้นยังเป็นจังหวัดปราจีนบุรี ต่อมาท่านได้ครองเรือนกับนางลา แต่ทั้งคู่ไม่มีบุตรด้วยกัน เมื่ออายุราว 30 ปีเศษ หลวงปู่เคนเกิดความเบื่อหน่ายในทางโลก จึงตัดสินใจอุปสมบทออกบวชและเริ่มออกเดิน ธุดงค์จนกระทั่งกลับมาจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำตำบลนาหินลาดจังหวัดนครนายก ก่อนจะย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำเขาอีโต้ และพำนักอยู่ที่นี่จนถึงวันมรณภาพในพ.ศ. 2513 สิริอายุยืนยาวถึง 111 ปี หลวงปู่เคนเป็นพระที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ท่านมีเมตตาอ่อนโยน เป็นที่เคารพของชาวบ้านและผู้เลื่อมใส แม้กระทั่งสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมวชิรญาณวงศ์ยังเคยเสด็จมาสนทนาธรรมกับท่านด้วยตัวเอง สิ่งที่ผู้คนจดจำหลวงปู่ได้เป็นอย่างดีคือ ย่ามสีแดง ท่านมักใช้ย่ามนี้เวลาออกบิณฑบาต จนชาวบ้านพากันเรียกท่านว่า หลวงพ่อย่ามแดง แม้อายุมากแล้ว ท่านก็ยังคงเดินบิณฑบาตเป็นนิจ และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าที่สุดอัศจรรย์ หลายคนพบเห็นหลวงปู่เดินบิณฑบาตในหมู่บ้าน แต่เมื่อพวกเขาพยายามติดตาม กลับพบว่าหลวงปู่หายตัวไปอย่างลึกลับ บางครั้งมีคนแอบขับรถตามหลัง แต่ก็ไล่ไม่ทัน เมื่อไปถึงวัดกลับพบว่าหลวงปู่กำลังฉันภัตตาหารเช้าแล้ว และอาหารที่อยู่ในบาตรก็เป็นอาหารที่พวกเขาเพิ่งใส่บาตรให้เมื่อเช้านั้นเอง นี่คือหลักฐานที่บ่งบอกว่า หลวงปู่เคนเดินย่นระยะทาง ยังมีเรื่องเล่าถึงลูกศิษย์ที่เข้าไปหาท่านในถ้ำ เขาพบหลวงปู่สวดมนต์อยู่กลางอากาศ ร่างลอยเหนือพื้น แล้วค่อยๆลอยลงมานั่งสมาธิราวกับไม่เคยเกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์นี้ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ วัตถุมงคลของหลวงปู่เคนไม่ว่าจะเป็นไซดักทรัพย์ นกสาลิกาคู่ ผ้ายัน สีพึง ล้วนเต็มไปด้วยอานุภาพด้านเมตตามหานิยม โดยเฉพาะไซดักทรัพย์ ที่เชื่อกันว่าช่วยให้ค้าขายรุ่งเรือง และยังคุ้มครองป้องกันภัยให้แก่ผู้บูชา เรื่องอภินิหารของท่านยังไม่หมดเพียงเท่านี้ มีครั้งหนึ่ง ไฟไหม้บ้านแต่ผ้ายันแดงของหลวงปู่เคนกลับไม่ไหม้ มีศิษย์หลายคนแอบนำชิ้นส่วนกระดูกของท่านไป แต่รถไม่สามารถสตาร์ทติด จนต้องนำกระดูกกลับคืนที่เดิม สิ่งเหล่านี้ทำให้ศิษย์ยิ่งศรัทธาในพลังอำนาจของท่าน แม้กระทั่งวันสุดท้ายของชีวิต หลวงปู่เคนได้บอกหลานชายว่า อีก7 วัน หลวงปู่จะมรณภาพ ทุกคนคิดว่าท่านพูดเล่น เพราะร่างกายแข็งแรง แต่ในวันที่7ท่านได้ฉันข้าวเหนียวมะม่วงที่ศิษย์จากกรุงเทพนำมาถวาย หลังจากนั้นเพียงไม่นานท่านก็สงบนิ่งและมรณภาพ ตรงตามวันที่ท่านบอกไว้ทุกประการ ต่อมาหลังสวดอภิธรรมแล้ว วัดได้เก็บสังขารของท่านไว้ในถ้ำ จนถึงปีพ.ศ. 2533 เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น หีบที่เก็บสังขารถูกไฟลุกไหม้อย่างไม่มีสาเหตุ เหลือไว้เพียงเถ้ากระดูก มีศิษย์บางคนพยายามหยิบกระดูกไป แต่ก็ต้องนำกลับคืน เพราะเกิดอาเพศรถสตาร์ทไม่ติด เมื่อจะสร้างมณฑปครอบสังขาร พอสร้างถึงชั้นสองฟ้าก็ผ่าลงต้นไม้กลางมณฑป ราวกับเป็นสัญญาณว่าไม่ต้องสร้างต่อ ตั้งแต่นั้นมามณฑปจึงเป็นเพียงอาคารชั้นเดียว และยังคงสภาพเช่นนั้นจนถึงทุกวันนี้ หลวงปู่เคนเป็นพระที่ร่ำเรียนวิชาอาคมจากสำเร็จลุนแห่งนครจำปาสัก ซึ่งเป็นวิชาที่แตกต่างจากสายไทยทั่วไป โดยเฉพาะวิชาไซดักทรัพย์ ที่ท่านใช้คาถามหาชัยมงคล และจุลชัยมงคล ผสมภาษาบาลีและภาษาลาวในการปลุกเสก ทำให้คำว่าชัยออกเสียงเป็นไซ กลายเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ไซดักทรัพย์ของท่านศักดิ์สิทธิ์และทรงพลังที่สุด ทุกวันนี้วัตถุมงคลของหลวงปู่เคนยังคงเป็นที่ต้องการของผู้ศรัทธา โดยเฉพาะ ไซดักเงินไซดักทอง ที่เชื่อว่าดักโชคลาภความมั่งคั่ง และนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ผู้ครอบครอง นี่คือเรื่องราวอันน่าทึ่งและเปี่ยมด้วยความศรัทธาของหลวงปู่เคนสุขวัฒโน ยอดเกจิผู้เป็นตำนานแห่งเมืองปราจีนบุรี และถ้าท่านไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆจากเรา อย่าลืมกดติดตามเพจบ้านเนินหอมปราจีนบุรี เพื่อร่วมเดินทางไปพร้อมกับเรา ในรายการแอดมินบ้านเนินหอม พาเที่ยวพาเล่า เสียงจริง เรื่องจริง